ฟาริท้อแล้วฟาริขี้เกียจอะฟาริเมื่อยอะ
เอา
มันทองอะเนาะกลุ่มได้อะไรไม่ดีเลย
โอ้ยไม่ถึง โดนลม
จีจี้สู้
ได้ตดสามวันบอกเลยว่า
อุ้ยแล้วดูจอจี้มันกิ้งดิ
น่าติดตรง
ว่า น่าเกลียด
เอ้ยเอ้ย
ๆเธอมันดูป้อมๆอ่ะ
เอ้ย ห้ามหล่น
อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โหยาวยาวยาว
เอ้ยจะเอ้ย สุดยอด
เก่งมาก
นี่แหละแก๊งชาวเรา
อุ้ย
โอ้
ดอกไม้ปลิว
ไป
รีบลงแล้วจี้ กลับที่เดิม
เออคุณชิโร่สู้
กองนี่หว่า
ๆวิ่งเออวิ่งตามง่ายกว่า เอาทำไมมันเอียงขนาดนั้นนะ
เอาละ คนคนคนมา
อีกนิดเดียวคุณเจ้ เออ
อ้าวคนสุดท้ายปะเนี่ย
เสียงเสียงฟลิตดังหรือเปล่าเนี่ย